วันนี้ก็มาพบในรุ่น เก้า ปีครับ วัดแคในครับ เจอกับน้องๆ วัดลุ่มฮะในโครงการอบรมกีฬาฟุตซอลเพื่อความเป็นเลิศนะครับ เดี๋ยววัดลุ่มจะกลับเสื้อฮะเป็นสีขาวครับเพราะเสื้อเสื้อสีซ้ำกันพบกันในสนามครับ เสียงสัญญาณเริ่มเล่นครับแคในได้เริ่มเล่นก่อนครับ ก็ขยับ สบายๆครับชุดนี้ฮะแคในครับ หลังจากที่เอาชนะ วัดแคนอกไปครับ นี่ก็เล่นแบบรัดกุมฮะแค่ในไม่ได้ก็ไม่เสียครับส่วนวัดลุ่มก็รับได้แดนครับ แม่ทั้งสองทีมครับ แล้วก็กัปตันเคลียร์ลูกนี้แม่หลุดไปแล้วฮะแล้วก็สกัดบอลเข้ามาได้ครับลูกนี้แม่รอดไปได้อย่างหวุดหวิดครับ น้องปายโยนบอลยาวมายังไม่ผ่านตัวหลังเป็นบอลของเจ้าเหนือเจ้าเหนือมองเพื่อนแทงทะลุไปแม่ไม่ถึง นะครับสะดุดก่อนครับตัดไปที่เพื่อนเจ้าเหนือดักบอลได้ ขยับมาไม่มีเพื่อนครับมา เจ็ดสิบนี่ นะครับ แกมีโอกาสหลายครั้งเลยครับจากนัดที่แล้วครับ แล้วก็ขยับบอลมาอีกทีหนึ่งเป็นลูกเล่นเล่นของวัดลุ่มครับ ฟีโน่มองเด็กมาสองครับ ชุดนี้ ยกบอลยาวมาให้เฮเดนะครับ เฮเดโดนบังแล้วก็เหนือตามเหนือไปแล้วเหนือไปแล้วเหนือตัดบอลมาให้เฮเดเฮเดดักบอลสะดุดนิดนึงมองที่เหนือมาคืนไปที่กัปตัน กัปตันตีไปที่เส้นข้างหาฟีโน่ฟีโน่แทงบอลมาตรงกลางให้เจ้าแม่ไม่พร้อมเล่นครับลูกนี้เฮเดขยับมาใหม่เจ้าเหนือมองมองเพื่อนแล้วก็จิ้มไม่ผ่านครับลูกนี้ล้มกันทั้งคู่เล่นกันใหม่แล้วก็เป็นบอลของฟีโน่ยิงแม่เคลียร์เลยหาผู้รักษาประตูสุดหล่อครับแม่ผมแกนะครับ ตีบอลง่ายๆครับ ไม่ยังไม่รีบขึ้นครับ แค่ใน มองเพื่อนตรงช่องฮะแล้วก็ทะลุไหมทะลุไหมทะลุครับด้านหลังเลยครับ เป็นบอลเริ่มเล่นของผู้รักษาประตู อ้าวบอลลั่นครับลูกนี้ มาดูเกมกันใหม่ครับ นี่เริ่มจากลืมเส้นเบอร์เจ็ดสิบเบอร์สิบ ลูกนี้ เล่นสองจังหวะครับเล่นเป็นบอลเบิ้ลบอลฮะเขาเรียก แตะสองทีครับ ไปให้กัปตันกัปตันมองยกมาให้ฟีโน่ฟีโน่ดึงผ่านเบอร์ตัดออกมาอีกทีครั้งหนึ่งเฮเดล็อกบอลอยู่กลางสนาม ไม่ผ่านครับลูกนี้ชนกับเจ้าเหนือตั้งเล่นกันใหม่ต้องขอโทษเพื่อนครับ ยกบอลยาวมาไม่ผ่านกัปตันครับแม่เคลียร์ออกมาได้ อ่ามาครับมามาดูเกมกันใหม่ครับ ตัดมาแม่ ลั่นครับลูกนี้จับไม่อยู่ครับ กัปตันได้บอลมองเพื่อน ยกบอลมาให้ฟีโน่ฟีโน่ดึงหลังครับแม่ดึงหลบอีกทีไม่ผ่านครับเบอร์สามสิบสาม ตอนนี้เปลี่ยนตัวใช้ตัวสดลงมาแล้วครับ อาจารย์เอกก็แคไนก็เล่นระบบหนึ่งสี่ครับหนึ่งสามครับ เป็นบอลออกหลังครับเป็นลูกเล่นเล่นของผู้รักษาประตูครับ จ่ายบอลให้เจ้าเหนือเจ้าเหนือให้กับตันกับตันมาให้โดนดักแล้วครับลูกนี้ มาอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นบอลเริ่มเล่นของแคไนไปไม่ได้ขึ้นหลังโดนตัดแล้วลูกนี้กระชากไม่ไม่หลุดครับลูกนี้เฮเดแทงไหม สะดุดบอลอยู่ แล้วก็ตัดไปไม่พ้นครับเพื่อนมาดักบอลทันแล้ว เป็นบอลเล่นของวัดลุ่มตัดมาผ่านหน้าประตูเจ้าเหนือครับ แม่ยังกักกักกันอยู่ครับเจ้าเหนือกับเฮเดแล้วก็ตัดมาอีกทีหนึ่ง บอลถึงผู้รักษาประตู บอลยาวมา กัปตันแม่ต้องรีบวิ่งลงมาแล้วครับเป็นฝ่ายรับแล้วกัปตันหลุดตำแหน่งครับ ไปแล้วครับบอลผ่านทะลุมาซ้ายขวามีตัวส่งตัดสินใจส่งตัวซ้ายไม่ทันเขี่ยวมาได้เจ้าเหนือแม่ช่วยกันดีครับ มองครับแล้วก็ลูกนี้ ผู้รักษาประตูแม่เขี่ยวมาได้ไม่ให้เสียงกันครับลูกนี้เป็นบอลเล่นของแคในอีกครั้งหนึ่ง บอลมาที่ แคในก็ยัง เคลียร์ออกมาได้ยังโอ้ล้มฮะลูกนี้เจ้าเหนือลุกขึ้นมากัปตัน มองมองแล้วก็ตีบอลไปคืนที่ ตัว สุดท้ายของแคในครับ ตัดบอลให้เพื่อน แล้วก็เคลียร์มาได้กัปตัน มาที่ริมเส้นครับแคนายกัปตันจิ้มให้ไปแล้วเจ้าเหนือสตาร์ทเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วแล้วก็ แม่โก แม่จะยันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ยนะเหลือเวลาอีกหน่อยนึงครับ ไปแล้วครับเด็กปสองครับออกนำแล้วฮะ แม่ ขยับขยับแล้วมองเจ้าเหนือหลบอีกแล้วมันจะหมดแรง อาจารย์เอกจะแก้เกมยังไงครับตอนนี้แม่บุกเพลินๆครับลูกเดียวครับเข้าไปเลยครับ แทงทะลุแม่บอลแรงไป โยนบอลยาวมาแล้วก็ไปแล้วเสกโลโซ ไปแล้วเจ้าเหนือเจ้าเหนือเจ้าเหนือไปหลุดแล้วหลุดไปอีกแล้วแล้วก็ตัดมาที่เสาสองคุณรักษาประตูเซตมาแล้วก็แม่ กองหลังอ้อบอลประตูเจอแล้วครับตอนนี้เสกโลโซ แม่ขึ้นสามครับขึ้นมาสามขึ้นมาสามวัดลุ่มลงมาช่วยกันทัน วัดลุ่มลงมาช่วยกันทันแล้วก็กัปตัน เคลียร์บอลออกด้านหลังไป เสกขาอ่อนไปแล้ว โน่โน่ไปแล้ว โอ้ไปแล้วยกบอลแม่ ยังสกัดออกมาได้ครับ เหนือเหนือ ลงมาต่ำก่อนลงมาต่ำก่อนเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ตัดสินใจกดเองครับแม่ลูกนี้ ไปที่ริมเส้น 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 แล้วก็คืนไปด้านหลังครับ <laughs> เจ้าเสกย่องครับเจ้าเสกย่องเข้าไปแม่เหมือนกันจะลักไก่หลุดไหมหลุดไม่หลุดไม่ได้ครับเปลี่ยนสิบคืนครับไปไม่ได้ครับ ตีบอลไปด้านข้างเบอร์สิบหลุดไหมมองเพื่อนจ่ายแล้วก็เหนือไปแล้วสตาร์ทร้อยเมตรร้อยเมตรแทงไปหาพีโดพีโดตัดพีโดตัดลูกนี้แล้วก็เอ้ยสุดปลายเท้า แม่เซฟได้ครับขยับไปอีกครั้งหนึ่งบอลโต้เร็วของ แล้วก็เจ้าเหนือเจ้าเหนือไปแล้วเจ้าเหนือเจ้าเหนือไปให้เสกเจ้าเหนือเคลียร์เหนือเคลียร์ใส่เสกเสกเอาคืนมาเจ้าเหนือเคลียร์อีกทีหนึ่งแล้วก็กัปตันปั๊มทีเดียวครับแม่ถึงมือผู้รักษาประตูครับลูกนี้ มาอีกครั้งมาอีกครั้ง แม่ยังลุกต่อเนื่องมาหลุดแล้วหลุดแล้วแทงทะลุเจ็ดสิบแทงแทงกัปตันกัปตันกัปตันแล้วก็เคลียร์มาได้แม่ ไปดูเกมกันใหม่ครับ ตัดมา
พอพอพอเฮเดเดินนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเฮเดพอพอพอ
ดูอีกทีหนึ่งไปไม่ได้ครับ ต้องถามผู้ตัดสินแล้วว่าทดเจ็บห้านาทีหรือเปล่า <laughs> ตัดไปอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยกระดาษอยู่ไหนเนี่ย
มองเพื่อนครับ
เฮเดข้างหน้าดิ
แล้วก็ยกบอลยาวมาให้เฮเด เหนือตัดขึ้นมาแล้วก็แทงหลุดไปแล้วกัปตันเคลียร์ไปให้เหนือ ไปแล้วครับเจ้าเหนือเจ้าเหนือตัดสินใจแม่แล้วก็ยิงเข้าไปเองครับเบอร์สิบสวยงามครับโอ้โห โอ้โห ไปเลยครับทีนี้ เด็กปสองครับ ห้าแปดครับนี่เจ้าโน่ครับเจ้าเหนือเฮเดครับกัปตันครับปสองครับแม่ทำได้ครับวันนี้ ขยับมาอีกทีหนึ่ง แต่ได้คืนไหมแค่ไหน หมดแรงแล้วฮะ หมดแรงแล้วไปแล้วไปคนเดียวเลยไปคนเดียวเลยไม่ไปครับมองมองแล้วคืนกัปตันยกแม่เคลียร์ทิ้งก่อน ขยับมาอีกครั้งหนึ่งเบอร์สิบแม่โอกาสเคลียร์กัปตันโอ้โห ทำได้ครับ ยกบอลยาวมาเคลียร์ออกมาได้ครับแล้วก็แม่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เป็นบอลเริ่มเล่นของผู้รักษาประตูครับ ลูกบอลยาวมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ หายใจหายคอไม่ทั่วท้องครับแม่โอ้โห หมดสภาพหมดแรงครับ มาครับนี่ครับน้องๆครับ อ่าแล้วแม่ผู้รักษาประตูเราครับวันนี้โดนเพื่อนแกล้งครับนี่คนนี้หน้าตาหล่อมากครับเบอร์เจ็ดสิบเนี่ยเบอร์สิบก็ดีครับอ่า ต้องขอขอบคุณครูออมครับวันนี้ หมดสภาพครับหมดแรงแน่ฮะ เรียบร้อย